มาดูแบบฝึกหัดเรื่องแสงและเลนส์กันนะครับ ข้อที่1นะครับคลื่นชนิดหนึ่งตกตั้งฉากบนสลิตคู่ ซึ่งมีระยะระหว่างช่องเป็น 10 มิลลิเมตรเกิดการแทรกสอดแรกจากแนวกลางเป็นระยะ 0.5 มิลลิเมตรซึ่งห่างออกไปจากสลิตคู่ 1 เมตร จงหาความยาวคลื่นนี้ลองวาดก่อนนะ อันนี้เป็นสลิตคู่นะครับ โดยที่เขาบอกว่ามันห่างกัน 10 มิลลิเมตรนะ d เท่ากับ 10 มิลลิเมตร ตรงนี้เป็นแนวกลางนะ เป็นแนวกลางจะเป็นตำแหน่งปฏิบัติที่0นะครับเขาบอกเกิดแทรกสอดแรกใช่ไหมครับ แสดงว่าแทรกสอดแรกตรงนี้จะเป็น A1 โดยที่ระยะห่างระหว่างสลิตใช่ไหมครับ ก็จะมีค่าเท่ากัน 1 เมตรกับฉากนะตัวนี้ แล้วก็ระยะแทรกสอดแรกห่างกัน ตัวนี้นะสัญลักษณ์ที่เขาใช้ จะเป็นตัว d เล็กนะครับ เท่ากับ 0.5 มิลลิเมตร ทีเนี้ย เนื่องจากว่าระยะตรงนี้ครับมันน้อยมากๆครับ ระยะตรงนี้มันน้อยมากๆ มุมที่เกิดขึ้นตัวนี้ครับ มันจะเป็นเซตาที่น้อยมากๆเลยครับ คือถ้าในกรณีที่ว่าระยะมันน้อยแบบนี้นะครับ เขาจะใช้สูตรที่เป็น สูตรนี้กัน ก็คือ dx หารด้วย d ใหญ่เงี้ยเท่ากับ n lambda สำหรับปฏิบัตินะ ฉะนั้นแล้วเราลองแทนค่านะครับ 10 ตัวนี้เป็นมิลลิเมตรนะ 10 ยกกำลังลบ3 x ตัวนี้เป็น 0.5 หน่วยเป็นมิลลิเมตรก็ต้องทำให้เป็นเมตรนะ 10 กำลังลบ3เหมือนกัน แล้วก็หารด้วยตัว d นะครับ ก็คือ1นะแทรกสอดแรกนะครับ1 lambda ฉะนั้นแล้วนะครับ lambda ตัวนี้นะครับ เราจะได้เป็น5คูณ10 ยกกำลังลบ6เมตรนะครับ หน่วยที่เขาต้องการเขาเป็นหน่วยนาโนหมดเลยเห็นปะใน choice เราต้องทำตัวนี้ให้เป็นนาโน ตอนนี้เรามี5คูณ10 ยกกำลังลบ6เมตรใช่ไหมทำเป็นนาโนใช่ไหมนาโนคือ10ยกกำลังลบ9นะ5คูณ10ยกกำลังลบ6หารด้วย10ยกกำลังลบ9จะได้เป็น5คูณ10กำลัง3ถูกปะลบ6ลบด้วยลบ9อ่ะได้เป็นลบ6บวก9ได้เป็น3แต่หน่วยที่ออกมาตรงนี้จะกลายเป็นนาโนเมตรละ ฉะนั้นมันก็จะตอบเป็น 5,000 นะครับ นาโนเมตร โอเค ข้อนี้นะครับจะตอบ ข้อที่2นะครับ 5,000 นาโนเมตรครับ ความยาวคลื่นนะ โอเค เดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกันครับ มาดูข้อ2นะครับ แสงสีเดียวจากหลอดไฮโดรเจนนี่ครับ มีความยาวคลื่น 4,500 นาโนเมตร ฉายตั้งฉากบนสลิตเดี่ยวที่มีความกว้างช่องเป็น 0.1 มิลลิเมตร ปรากฏเกิดแถบสว่างบนฉากห่างออกไปจากสลิต1 เมตร แถบสว่างกลางจะมีความกว้างเท่าใดอ่ะถ้าเกิดสลิตเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวพี่วาดรูปก่อน อันนี้คือ ความกว้างใช่ไหมของสลิตซึ่งเขาบอกว่ามันมีความกว้างของช่องเป็น 0.1 มิลลิเมตรนะ แล้ว ปรากฏว่าเกิด แถบสว่างบนฉากนะ ก็คือเขาเอาฉากมาวางใช่ไหมระยะห่างระหว่างสลิตนะครับ ก็คือเท่ากับ1 เมตร โดยที่ตัวแสงเนี้ยมีความยาวคลื่นเท่ากับ 450 นาโนเมตร เขาถามว่าแถบสว่างกลางจะมีความกว้างเท่าใด ปกติแล้วเนี่ยครับสลิตเดี่ยวเนี่ยตรงกลางเนี่ยนะครับมันจะมี ความเข้มสูงสุดนะ ถ้าเกิดว่าเราลองวาดดูเนี่ยมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ ฟืบ อย่างนี้นะ แล้วก็จะค่อยๆใช่ไหมค่อยๆน้อยลงใช่ไหมครับ ก็จะประมาณนี้ ทีเนี้ยแถบตรงนี้จะเป็นแถบสว่างกลางที่มีความเข้มมากที่สุด ตำแหน่งที่อยู่ติดกันตรงนี้จะเป็น บับที่ 1 ทั้งคู่นะครับ ลักษณะอันนี้คือว่าพี่จะมาหาก่อนว่าตำแหน่งบับที่1นะครับถึงแถบสว่างกลางตัวนี้ มันห่างกันเท่าไหร่คือระยะ x ตัวนี้ ใช่ไหมพอเราได้ x ตัวนี้ใช่ไหมเรามาคูณ2ใช่ไหมมันก็จะได้เป็นระยะนี้ถูกไหมระยะที่พี่แรงเงาเนี่ยพอได้ระยะนี้มันก็จะได้ความกว้างใช่ไหมครับของแถบสว่างกลาง เริ่มต้นเลยนะ ax หารด้วย d นะครับเท่ากับ n lambda อันนี้คือสูตรเรื่องของสลิตเดี่ยวนะการหาตำแหน่งบับนะครับก็คือจะหาระยะ x เนี่ยครับจาก ตำแหน่งมืดที่1ใช่ปะก็คือหา x จากตำแหน่งบับที่1นะครับโอเคแทนค่านะ a ให้เป็น 0.1 หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับคูณด้วย10กำลังลบ3 x เราหานะส่วน d ตัวนี้นะครับก็คือเป็น1 n ตัวนี้เป็น1นะครับส่วน lambda เนี่ยเขากำหนดมาให้ใช่ไหมครับว่าเป็น450นาโนเมตรนะครับมันก็จะเขียน450เนาะคูณ10ยกกำลังลบ9นะครับทีนี้เราจะหาค่า x นะครับ พอเราย้ายหาค่า x ใช่ไหมครับค่า x ที่เราได้เนี่ยจะได้เป็น 4.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ3เมตรนะคือมันจะย้ายตัวนี้ครับลงมาหารตัวนี้เนาะ ย้ายตัวนี้นะลงมาหารแล้วก็เลขที่เป็น10ยกกำลังเนี่ยครับก็จะตัดกันได้เท่านี้เมตรนะครับ x เนี่ยเป็นระยะห่างตรงนี้ถูกต้องไหม ก็คือเป็นระยะห่างตรงที่พี่ชี้เนี่ยนะครับ ความกว้างแถบสว่างกลางเนี่ยมันก็คือ 2x ถูกปะเพราะฉะนั้น ความกว้างแถบสว่างกลางนะมันจะเท่ากับ 2x ซึ่งก็จะเท่ากับ2นะครับคูณด้วยตัวนี้ 4.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ3เมื่อเราเอามาคูณกันเนี่ยนะครับมันจะได้เป็น9คูณ10 ยกกำลังลบ3คำตอบก็คือ9มิลลิเมตรถูกไหม10กำลังลบ3เท่ากับมิลลิเมตรนะครับคำตอบที่ได้นะครับก็จะเป็น9คูณ10กำลังลบ3เมตรหรือว่า9มิลลิเมตรนะครับตอบ choice ที่1นะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวเราลองไปดูข้อต่อไปกันครับ ข้อ3นะครับแสงสีเดียวความยาวคลื่น500นาโนเมตรนะครับ บอกแลมด้ามานะตกตั้งฉากบน grating ที่มีจำนวนช่อง 5,000 ช่องต่อเซนติเมตรแถบสว่างที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่เป็นไปได้คือข้อใดนะทีเนี้ยลักษณะของ grating เนี่ยนะครับคือน้องจำไว้ว่าถ้าเกิดว่าโจทย์ถาม grating เมื่อไหร่นะเราจะคิดเหมือนสลิตคู่นะครับเราจะย้อนไปดูสูตรของสลิตคู่ซึ่งเขาถามว่าแถบสว่างที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่เป็นไปได้เนี่ยสูตรที่ใช้มันควรจะเป็นสูตรนี้ d sin theta ใช่ไหมเท่ากับ n lambda ซึ่ง sin ตัวนี้ต้องเป็น90องศาถูกต้องไหมลักษณะของช่องนะครับมันจะเป็นแบบนี้ใช่ปะ ตัวนี้เป็น แถบสว่างกลางใช่ไหมครับทีนี้90องศาก็จะเป็นตรงนี้ถูกไหม ถูกป่ะก็จะเป็นครึ่งหนึ่งทีนี้ถ้าเขาถามว่า แถบสว่างกลางที่เป็นไปได้ทั้งหมดเท่าไหร่เราก็ต้องคิด2ฝั่งใช่ไหมลักษณะก็คือว่าเราจะคิดฝั่งหนึ่งก่อนแล้วเอามาคูณ2อ่ะ เพราะฉะนั้นไซน์เซตาตรงนี้ต้องแทนด้วยไซน์90ทีนี้พี่ต้องหา d ใช่ป่ะพี่ต้องหา d ก่อน d เนี่ยเขาต้องกำหนดมาเป็นหน่วยที่เป็นเมตรนะครับแต่ในนี้เขากำหนดมาเป็นช่องต่อเซนเราต้องดูก่อนว่า1ช่องเนี่ยมันยาวกี่เซนนะพี่ใช้มาจากตารางนะ 5,000 ช่องใช่ไหมคิดเป็น1เซน แล้วถ้า1ช่องล่ะเป็นเท่าไหร่เป็น d แล้วกันนะระยะ d d ที่ได้ออกมาก็จะเป็น1ส่วน 5,000 นะครับหน่วยตรงนี้มันจะกลายเป็น หน่วยที่เป็นเซนติเมตรนะ1ส่วน 5,000 เซนแต่ว่า d ตรงนี้มันต้องหน่วยเป็นเมตรเราต้องทำเซนเป็นเมตรนะครับมันก็จะคูณด้วย10ยกกำลังลบ2นะคูณเข้าไป ข้างล่างเป็น 5,000 นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้ d แล้วนะ เอามาเข้าสูตรเลยนะ d sin เซตาเท่ากับ n lambda นะครับ d เป็น10ยกกำลังลบ2นะครับส่วนด้วย 5,000 sin เซตาเป็น90นะ sin 90ได้1นะครับ n ตัวนี้เราหานะว่ามันต้องมีกี่ช่องใช่ไหมมันจะมีทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ปะแลมด้าตัวนี้เป็นความยาวคลื่นนะครับ500คูณ10ยกกำลังลบ9นะทีนี้ n ที่ออกมาตัวนี้ครับมันจะเป็น4ซึ่ง4ตัวนี้สังเกตนะมันจะมีฝั่งเดียวถูกต้องไหม4ตัวนี้มันจะมีฝั่งเดียวแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการหา2ฝั่งเนี่ย4ตัวนี้มันจะต้องคูณ2ใช่ไหม4คูณ2ซึ่งมันเท่ากับ8ซึ่ง8ตัวนี้มันจะกลายเป็นว่าฝั่งนี้4ฝั่งนี้4ถูกไหมแต่เรายังต้องบวกตัวนี้ด้วยถูกต้องไหมครับคือแถบสว่างตรงกลางใช่ไหม8บวก1นะที่บวก1ตัวนี้เพราะว่า มันต้องนับ a0 ด้วยถูกป่ะปกติมันก็จะกลายเป็นอะไรครับ a1 a2 a3 a4 ใช่ไหมก็จะกลายเป็นแบบนี้ a1 นะไล่ไปเรื่อยๆใช่ป่ะ a2 a3 ใช่ไหมแล้วก็ a4 ใช่ไหมเป็นแถบสุดท้ายฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับคืออันนี้มี4อันนี้มี4เราต้องนับตรงกลางด้วยเนาะบวก1ก็จะกลายเป็น9นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีแถบสว่างที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย9แถบนะครับตอบช้อยที่4นะครับ9แถบ โอเคเดี๋ยวดูข้อต่อไปกันครับ